อ่ะเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล อีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนอ่าของนางรำนะครับเนาะ อ่านี่นะครับ บรรยากาศนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าก็ยังยังพอดูได้นะเพราะว่าแสงไฟไม่มีเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ บรรยากาศนะครับ ถ้าเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับเนาะ นี่นะครับ อ่ะ สวยงามมากนะครับ เอฟ ซี โอ้โหตัวเล็กก็เต้นเก่งมากนะครับ อืม นี่นะครับบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่า อ่านางรำน่าจะเป็นพันนะครับตอนนี้นะ นางรำน่าจะเป็นพันกว่านะครับเนาะเพราะว่า ทุก อ่าชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นที่ อ่า สกลนะครับ แล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะครับ มาร่วมกันนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับน้อง เอฟ ซี นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่นะครับมาดูใกล้ๆอีกนะครับเนาะ คือบรรยากาศนะครับพันกว่าคนนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ จะเป็นส่วนของ การแห่ นะเข้าประกวด ปราสาทผึ้งนะครับเนาะตอนนี้นะครับ ก็โซนนี้จะเป็นโซนของ การแห่ของปราสาทผึ้งนี่นะครับเนาะ นางรำก็ผ่านไปแล้วนะครับ เอฟ ซี โซนนี้นะครับเนาะโซนนี้ก็จะ เป็นชุดของ ทางนี้นะครับที่ มีการแห่นะครับปราสาทผึ้งนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ บางทีก็หยุดบ้างเดินบ้างเนาะขบวนนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะอ้าว นี่นะครับ ก็บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี ก็บรรดาน่าจะเป็น อ่านักศึกษาหรือเปล่านะครับเนาะ นี่นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนอ่าท้ายๆก่อนที่จะเริ่มของอ่าปราสาทผึ้งนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่า นี่นะครับ ก็จัดระเบียบนะครับเนาะ นี่นะครับ เอฟ ซี ก็บรรยากาศนะครับเนาะวันนี้ก็ อ่าใกล้จะถึงอ่า รถคันแรกที่แห่ปราสาทผึ้งแล้วนะครับเนาะตอนนี้นะครับเนาะ อ่า โอ้ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่ะนี่ก็คือปราสาทผึ้งนะครับเนาะ อ่าของอะไรล่ะวัดศรีอะไรล่ะบาง คนนี้ก็อ่านไม่ทันนะครับเนาะนี่ก็จะเป็นปราสาทผึ้งก็สวยงามมากนะครับ นี่นะ เอฟ ซี นะครับเนาะ สวยงามมากนะครับ เอฟ ซี อ่ะนี่ก็อีกอีกอันหนึ่งนะครับเนาะวัดศรีอ่า สม อะไรล่ะสุสุมังนะครับวัดศรีสุมังนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่โอ้โหนะครับเนาะ นี่นะครับก็ ยิ่งใหญ่สมคำเล่าลือจริง ๆ นะครับ เอฟ ซี สวยงามจริง ๆ นะครับนี่นะครับเนาะ ก็ อ่า ใช้รถไถนะครับลากนะครับเนาะ เอฟ ซี นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับ สวยงามนะครับเนาะ นี่นะครับ อ่า อ่ะอันนี้อีก ขบวนหนึ่งนะครับเนาะ ขบวนนี้ก็โอ้โหใหญ่อลังการมากนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าอ่า วัดไหนส่งเข้าประกวด หรืออำเภอไหนส่งเข้าประกวด แต่ว่ายิ่งใหญ่มากนะครับโอ้โหก็จะสร้างประดิษฐ์ประดอยได้ขนาดนี้นะครับเนาะก็ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะครับนะ เอฟ ซี นี่นะ โอ้โห สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะลากมาด้วยเกวียนนะครับ ลากมาด้วยเกวียนแล้วก็ มีการคล้ายๆบายศรีนะครับเนาะแต่เป็นปราสาทผึ้งนะครับ อ่าสวยงามมากนะครับเนาะ เป็นทรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้คนนะครับ ลากเป็นเกวียนมานะครับเนาะ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเนาะนี่นะครับเนาะ โอ้โห ก็ทางด้านนี้นะครับเนาะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะครับราชมงคลอีสานนะครับเนาะ อ่าอ่าวิทยาเขต สกลนครนะครับ นี่นะครับ ก็สวยงามนะครับเนาะ เนาะ
วัฒนธรรมเสิร์ชผีโขน
สวยงามมากนะครับ เอฟ ซี
พังโคนเมืองไก่ย่าง
นะครับเนาะ
เมืองกว้าง
นี่นะครับก็ด้านข้างก็สวยงามนะครับเนาะ อันนี้ก็มีการยกสะดุ้งนะครับเนาะตามประเพณีนะครับนี่นะเนาะ อ่ายกสะดุ้งตามประเพณี นะครับตอนสวิงวันนี้ก็จะเป็นกระท่อมเลยนะครับเนาะ อ่ามีทั้งอ่าไซมีทั้งอ่า กระด้งนะครับนี่นะ เอฟ ซี นะครับเนาะ ก็ ที่นี่ก็จะมีการถักร้อยนะครับ ตามวิถีชาวบ้านเนาะก็อยู่แบบเหมือนกระท่อมนะครับนี่นะ เอฟ ซี สวยงามมากนะครับ อ่ะ โอ้โห นี่นะครับ เอฟ ซี ร้อนนะครับเนาะ ก็มีผลไม้รากไม้เยอะแยะมากมายนะครับ เอฟ ซี โอ้อันนี้เนี่ยก็เหมือน อ่า สัตว์นะครับเนาะ โอ้โหนี่นะครับ เอฟ ซี โอ้ ก็แต่งชุดแล้วก็สวมหัวโขนเป็นอ่ารูปสัตว์ต่างๆนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ๋อ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี เริ่มแล้วนะครับ ตรงนี้จะเริ่มนะครับว่าอ่ามัดด้วยฟางนะครับหรือ อ่า พืชนะครับเนาะวัชพืชอย่างหนึ่งนะครับ เอฟ ซี อ่าขบวนนี้ก็อีกนะครับอีกขบวนหนึ่งนะครับที่การแห่นะครับเนาะ ก็ไปดูกันว่าอันนี้เป็นรูปแบบ แบบไหนนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็นวัดแจ้งศรีบุญเรืองนะครับเนาะอ่านี่นะครับว่า วัดพะเนา วัดบ้านพะเนานะครับเนาะนี่ก็จะเป็นอ่า เป็นเล็กๆนะครับเนาะ ก็จะเป็นเล็กๆนะครับจุดเล็กๆตรงนี้ก็จะประดับประดานะครับอ่ามีการอ่า เอาดอกไม้อะไรมาประดับประดาแล้วก็จะมีการอ่าคล้ายๆนางงามเข้าประกวดนะครับเรียกมานั่งอยู่ข้างบนนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ครับก็ดู สวยงามนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าบรรยากาศนะครับวันนี้ก็สวยงามมากนะครับวันนี้นะ โอ้โหนะครับน้อง เอฟ ซี นี่นะครับ ก็จะ ใช้ดอกกล้วยไม้นะครับที่การประดับนะครับ แล้วก็จะมีอ่า คล้ายๆนางนพมาศหรือนาง วรรณคดีนะครับขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทนะครับอ่าเป็นทรงปราสาทนะครับเนาะเหมือนอ่า พระราชวังในวรรณคดีทีเดียวนะครับสวยงามมากนะครับ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ปราสาทผึ้งนะครับนะครับสวยงาม โอ้โหนี่นะครับเนาะสวยงามมากเล่นมีการละเล่นนะครับตีกลองแล้วก็ นี่นะครับเนาะ ในโซนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเนาะฝั่งโน้นนะครับ เอฟ ซี หลากหลายมากมายนะครับเนาะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวต่อ พี หน้าเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ